เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกหก ถือว่าเป็นวันเกิดพรรคช่วยชาติ
ผมรถบัวใหญ่ ออกไปเรียนเชิญครับท่าน พี่น้องถ้าสนใจก็ยกมือรับรองครับก็ผ่านครับ
ขอกราบสวัสดีพี่น้องบ้านเฮาค่ะ ดิฉันดรนงนุชบัวใหญ่ค่ะ เป็น ว่าที่หัวหน้าพรรคที่เพิ่นเสนอให้ค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้เกียรตินะคะ ดิฉันเกิดเป็นคนอุบลค่ะ แล้วก็ ไปโตอุดร แล้วก็เป็นนักธุรกิจนะคะ อยู่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็เป็น เดินสายมวลชนมาประมาณห้าปีเต็มแล้วก็ มีหน้าที่ก็คือต้อง มีเป้าหมายก็คือต้องการดูแลพี่น้องประชาชนนะคะฐานรากแล้วก็ดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องของหมู่เฮานะคะ ก็คือว่าพี่น้องเฮายังลำบากอยู่นะคะ ก็มีนโยบายว่าจะต้องมาเดินหน้านะคะและกระจายอำนาจให้เกิดประชาธิปไตยมากขึ้น แล้วก็ให้พี่น้องเฮากินดีอยู่ดีนอนอุ่นแล้วก็ปลอดภัยนะคะ แล้วก็บดหนี้บดสินกันนะคะ แล้วก็อยากให้พี่น้องสุขสบายบ่ ได้รับการดูแลนะคะ สวัสดิการต่างๆ แล้วก็มีนโยบายว่าอยากจะเรื่องสินค้าเกษตรกรรมต่างๆ เกษตรกรต่างๆก็อยากให้การันตีสินค้าราคาของเกษตรกรนะคะ แล้วก็อยากให้พี่น้องเฮาได้รับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ดร.ดิษฐ์พิเชษฐ์ สุวรรณโพ ประธานโครงการฟาร์มสุขใจ และเป็นผู้แทนเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ นำเครือข่ายและแกนนำสำคัญทั้งประเทศเข้าร่วมสนับสนุนพรรคช่วยชาติ
พบกับท่านประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนดำเนินการพัฒนาต่อยอด ขอเชิญท่านดิษฐ์พิเชษฐ์สุวรรณโพขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านหัวหน้าพรรคคนใหม่นะครับท่านดรนงนุชบัวใหญ่ จริงๆผมเป็นประธาน เอ็น จี โอ นะครับเป็นประธานเครือข่ายพัฒนานะครับเดินตามแนวพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวนะครับดูแลเรื่องกิจการเพื่อสังคมดูแลพี่น้องประชาชนขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชน ให้เป็นกลไกในการขับเคลื่อน ดูแลเศรษฐกิจฐานรากบ้านเรา นะครับนี่คือภารกิจที่จะสร้างนะครับโอ้พ่อบอกเราล่มมากเลยเนาะนะครับที่มีการเพิ่มนโยบายเข้ามานะครับในการดูแลพี่น้องนะครับให้ทั่วถึงนะครับโดยเฉพาะกิจการต่างๆที่พี่น้องเขาเห็นอยู่แล้วนะครับ เข้าสิเข้าส่งเสริมเพื่อส่งเสริมฐานเศรษฐกิจฐานรากของบ้านเขาให้เข้มแข็งนะครับผมก็ดีใจนะครับถือว่ามันบ่แม่นเรื่องบังเอิญนะครับที่ จริงๆเราหัวหน้าดรนงนุชบัวใหญ่นะครับเพิ่นก็มีความผูกพัน กับจังหวัดกาฬสินธุ์พอสมควรนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่เฮาซึมซาบเรื่องการเมืองของเราบอกนะครับเราก็เดินตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวตลอดในการเฮ็ดเรื่องเกษตรกิจพอเพียงนะครับเป็นกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ ว่าที่สสกาฬสินธุ์นะครับครูโมกนะครับเล่าให้พี่น้องฟังเราเป็นใครมาอย่างน้อยนะครับครูโมกแล้วก็ยังมีพี่ที่ให้กำลังใจอีกหลายท่านนะมาจากภาคใต้ด้วย เชิญภาคใต้นะครับภาคใต้ เอาเชิญก่อนที่จะได้ก่อนที่ครูโมกจะเล่าจะได้พูดอะไรนะครับภาคอีสานภาคอีสานนะครับเชิญครับอุดรสืบอยู่อุบลราชธานีเรามีโอกาสได้ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือสสนะเป็นสารวัตรเดี๋ยวพศิล่าออก มาสมัครผู้แทนนะครับแล้วก็มี หมอคำพองนี่ก็นาแปลงใหญ่นะครับ ว่าที่สสหนองบัวลำพูนี่กับมีสิทธิ์ได้ นะครับแล้วก็ท่านดรวรชัยจากเขตหนึ่งอุดรนะครับ ท่านที่ เทิดชัยนะครับเขตห้าของอุดรเนาะนะครับทางโน้นก็จะมีจากปัตตานีจากสงขลาที่ปัตตานีเนาะ นราธิวาสสงขลาแล้วก็ ปัตตานี มาไก่ด้วยพี่น้องนี่ถือว่า มาให้กำลังใจทั้งพรรคเราทั้งกรรมการชุดใหม่นะครับ
และได้ร่วมแสดงความยินดีกับ ดอกเตอร์นางสาวนงนุชบัวใหญ่ที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคช่วยชาติในวันเดียวกัน และทางเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ได้ขอให้ช่วยสนับสนุนเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน เพื่อสร้างฐานเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนให้มีความเข้มแข็งต่อไป
ปูนพระติเผานะครับพวกหยอกก็หัวนะครับขอให้ท่านเดินทางทุกท่านโดยปลอดภัยนะครับ ที่ขอบคุณพระคุณทุกท่านที่มาช่วยทีมงานสาขากาฬสินธุ์นะครับวันนี้นะครับอ่ะนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก